เข้าพรรษาสามเดือนเตือนใจจิตสิ่งมีพิษเหล้าบุหรี่หนีให้พ้น ก็ชนะตัวเองสุดเลิศประเสริฐคนจะหายจนสุขภาพดี สุขีเอ่ย สุขภาพดีไม่มีซื้อขาย ท่านอยากได้ต้องออกกำลังกายเอาเอง เราพาท่านผู้ชมเพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook มาดูไอ้หนุ่มนาดอน น้ำมาแล้วจ้า ตรงนี้คือมุมทาง ทิศตะวันตก ทางทิศใต้ พรมแดน ไทยกัมพูชา ล้อเล่นเพื่อนๆทางนี้ก็ปลูกอ้อย น้ำจากป่าอ้อยมานี่ ตรงนี้ที่เราเอาไว้ทำพันธุ์ทุกปีตรงนี้แหละมาแล้ว เมื่อปีที่แล้วล่ะน้ำมา วันที่ยี่สิบฝนตกที่สิบแปด แต่ปีนี้ น้ำมา เมื่อวานยี่สิบสาม ยี่สิบสี่วันนี้ ข้าวพอเพียงของเราก็ได้สามเดือนเต็มวันนี้นี่ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ ตรงนี้ปีไม่เคยมีน้ำเยอะขนาดนี้ ที่ทำนา ก็เพราะว่า เราดัน ปิดคันนา ปิดมือด้วย ตรงนี้เกือบล้นนี่ ฮะตรงนี้ เกือบล้น เอารถดัน แล้วก็เขาดันไม่ได้เพราะมันตรงนี้มันมีน้ำนิดหนึ่งตรงนี้ ดันไม่ได้ ก็ต้องใช้แรงคนนี่แหละ จ้างคนอื่นและก็ตัวเองมาด้วย นะ นี่ น้ำมาวันที่ยี่สิบ ฝา โอ้ยตรงนี้ มีโอกาสที่จะ ไหลเนี่ย มีโอกาสถ้าหักนี่อุ้ยลื่น ตุบตับตุบตับ นี่ ตอนน้ำใหม่ๆนี่ ดูฮะ มาวันที่ ยี่สิบสาม เมื่อวานวันนี้ยี่สิบสี่ข้าวเราก็ได้สามเดือนเต็ม นี่ตรงนี้ เราก็พาท่านผู้ชมมาดูกันว่าชีวิตของคนทำนานั้น มันลำบากขนาดไหน ของคนอื่นเขายังไงเขาออกรวงแล้ว จริงมั้ย แม้นของเราดูเพิ่งตัดวันก่อนนี้เอง เพิ่งหว่านปุ๋ยเมื่อ เมื่อวานนี้เอง หว่านปุ๋ย เอ่ ต้องเร่งเขาหน่อยถ้าไม่เร่งก็ ยากมาก ทำไมมันเหมือนกับน้ำลด หรือน้ำกำลังมาเนี่ย ตอนแรก เมื่อสามวันที่ผ่านมาน้ำมันไหลมาจากนู่น พอน้ำจากนี่เยอะมันก็ไหลกลับไปคืน เอ๊ะ ทำไมน้ำมันเหมือนกับลดเยอะอย่างนี้หรือว่ามันหักตรงไหน เอาละครับคุณผู้ชม นี่เป็นเรื่องที่น่าติดตามไอ้หนุ่มนาดอน ฮะ นี่น้ำไหล ไปไหลมา มันหักตรงไหนบ่นี่ถึง น้ำมันไหลแรงแท้ นี่ ไม่เคยเยอะขนาดนี้ ต้องไป ดูหน่อยว่ามันตรงไหนมันรั่วหรือเปล่าโอ้ถ้ารั่วเนี่ยเสียดายมากเลยกว่าจะได้น้ำหว่านปุ๋ยเมื่อวานนี้เอง ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook ที่ติดตามนะครับนี่คือไอ้หนุ่มนาดอนน้ำมาแล้วจ้าวันที่ยี่สิบสี่จ้า